สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ไทยนะครับเราได้มีการตัดอินเทอร์เน็ตน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่ประเทศพม่านะครับแล้วก็คิวต่อไปก็จะเป็นที่ปอยเปตแล้วก็ตามแนวชายแดนของกัมพูชานะปรากฏว่านะครับเขมรได้มีการดิ้นกันอย่างหนักนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้จนทางการของทางกัมพูชาหรือว่าเขมรเองเนี่ยจะต้องออกมานะครับบอกกับประชาชนของตัวเองว่าอย่าไปกังวลใจไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าไม่มีผลกระทบต่อกัมพูชาอย่างแน่นอนนะครับทางฝั่งไทยเองนะครับก็ได้ดำเนินการยุทธการอรัญหกสิบแปดแล้วนะครับในช่วงวันที่สิบที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ได้ทำมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้มีคลิปสัมภาษณ์พิเศษให้กับทุกคนได้รับฟังด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามรับฟังครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ ตามที่ผมได้รายงานให้ทราบนะครับเพื่อนๆครับก็ทางไทยและได้มีการทำยุทธการอรัญหกสิบแปดนะครับหรือว่าเป็นยุทธการการตัดอินเทอร์เน็ตนะครับกับโทรคมนาคมต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยแล้วส่งไปที่ กัมพูชาตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นที่ปอยเปตหรือว่าที่ใดก็ตามแต่ว่าจุดหลักจุดสำคัญจุดใหญ่ที่สุดก็คือที่อรัญญประเทศปอยเปตนะครับซึ่งเป็นแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยนะครับแล้วก็มีความคึกคักในเรื่องของการค้าเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆเนี่ยอยู่มากมายเลยทีเดียวตามแนวชายแดนนี้นะครับจนทำให้ประเทศกัมพูชานั้นก็ดิ้นพล่านพล่านพอสมควรเลยแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าทางกัมพูชาดิ้นพล่านอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปฟังเสียงนะครับของทางภาครัฐของไทยนะครับได้มีดำเนินการอย่างไรบ้างอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆฟังเพลินๆไปเลยก็แล้วกันแล้วก็จะได้รับรู้รับทราบว่าในสิ่งที่เขากำลังลงมืออยู่เนี่ยทำอะไรอย่างไรบ้างไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ตามที่สภาความมั่นคงได้ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันแล้วก็พยายามจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ ไปดูมา สองสาม จุดที่ท่านเห็นว่ามันอยู่ห่างจากชายแดนนิดเดียวไม่มาก นะครับแล้วก็เราได้ดำเนินการโดยการตัดเสาหันเสาออกลดเสาลงเนี่ยครับจะเห็นว่าบางที เดิมเนี่ยถ้าเราไม่ลดเสาลงเนี่ย สัญญาณมันก็จะข้ามไปถึงฝั่งตรงนั้นได้นะครับขณะนี้เราลดเสาลงแล้วนะครับแต่เราก็ต้องป้องกันช่วยเหลือประชาชนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับขณะนี้เราได้ดำเนินการบนหลักการนี้ตัดสัญญาณที่จะข้ามไปสู่ฝั่งนู้นแล้วก็เปิดให้มันมีสัญญาณที่ลงมานี้โดยการลดเสาลงแล้วก็ใส่เครื่องมือเข้าไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นตามแนวชายแดนนี้วันนี้ก็ยังไม่ต้องกังวลใจยังใช้เสาสัญญาณต่างๆได้นะครับอันนี้เราคำนึงถึงความสะดวกสบายและก็ปัญหาของประชาชนชาวไทยนะครับส่วนสัญญาณที่ออกไปข้างนอกเนี่ยเราตัดเด็ดขาดเอ่อระหว่างที่เราตัดเสาเนี่ยอาจจะต้องปักเสาสั้นนะครับแล้วก็เปิดให้มันขยายมากขึ้นเพื่อจะได้ดำเนินการขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว จุดนี้ที่เรามาดูนี่เป็นจุดเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยท่านจะเห็นว่า
แล้วก็เสาตรงนั้น จะรื้อแล้วเป็นเสาเหล็ก
มันใกล้นิดเดียวชายแดนมีแค่คลองลึก
แล้วก็จะดีไซน์ใหม่ที่บ้านด้วย
นะครับในการขวางอยู่เท่านั้นเองหันไปดูข้างหลังผมนี่ก็ตึกยี่สิบห้าชั้นที่ท่านพูด
เอาไปใช้ที่ในบ้าน เอาไว้ข้างหน้าลง ส่วนเสารื้อลงอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะเสาต้นต้นนี้น่าน่าจะเร็วแต่ต้นนั้นน่าเพราะ
เอ่อสื่อส่งส่ง ส่งข่าวส่งสัญญาณให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าเนี่ย
นั้นน่าจะ ไปที่
นี่ก็เป็นจุดเป้าหมายหนึ่งที่เราดูนะครับ
ตรงตรงชายแดนหลังสามร้อยเมตร ตอนนั้นแต่ถ้าไปถึงจุด
ขณะนี้ตามข่าวก็บอกว่าที่นี่อาจจะเป็นอีกที่หนึ่ง
เขารถไฟตรงที่มาตรงที่จะไปที่จุดต่อไปครับ
ที่จะมีปัญหาซึ่งเราก็กำลังตรวจสอบ
การหันจานหันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ
นะครับ
เนี่ยครับ
ขณะนี้วัตกี้ท่านเห็นเนี่ยเขาตัดสายสัญญาณสายสัญญาณทั้งหมดตรงนี้มีอยู่ประมาณสามสิบสองสายนะครับสามสิบสองสายเราก็ได้ตรวจสั่งแล้วให้เจ้าของสายเนี่ยมาแสดงตนติด สติ๊กเกอร์ให้ดูอันไหนที่เราพบว่าไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใคร เราตัดทิ้งเลยนะครับเพราะนั้นเเราก็จะมาดูทั้งสายที่มันตัด ไปแล้วนะครับแล้วก็ที่ที่บอกไปแล้วคือสายเสาซิม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องซิมเราก็ให้กสทช.ไปพิจารณาให้มากขึ้นนะครับเรื่องเสาท่านเห็นแล้วเราไปทุกที่แล้วก็มีโอเปอเรเตอร์เอกชนนะครับอย่างที่ เอ ไอ เอส หรือ True เนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยจัดการแล้วแล้วก็ได้สั่งการแล้วว่าให้รถตรวจสัญญาณเนี่ยให้วิ่งถี่ขึ้นปกติก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อดูว่ามันยังมีอะไรจุดรั่วไหลหรือไม่เราจะได้ดำเนินการ ที่นี่ก็คงต้องเน้นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต และเสาสัญญาณเรื่องไฟฟ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากเพราะว่าเขาเองเขามีไฟที่เขาผลิตเองด้วยครับเพราะนั้นเอ่อมันก็คงต้องจัดการแล้วแต่ละที่ไปเพียงแต่เราพูดภาพกว้างก็ต้องคุมทั้งหมด ทั้งไฟทั้งน้ำมันนะครับทั้ง เอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับแต่ละที่ก็จะมีจุดเน้นต่างกันอย่างท่านไปที่ผมไปไปตากท่านนี่เห็นแล้วเดี๋ยวจะไปที่พญาตองอยู่ตองสู้อีกเนี่ยอันนั้นก็คือไฟฟ้าเขาไม่มีจากตรงนี้เพราะนั้นเป็นเงื่อนไขเราตัดปั๊บเนี่ยมันถึงได้เห็นผล ขณะนี้เราทราบจากทางจีนว่าเขาก็ตื่นตัวมากเลยแล้วก็พยายามจะสกัดกั้นจับหรือนะครับคนคนคนที่ไปอยู่ใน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 แหล่งที่คิดว่าเป็นที่เอาไปทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับก็นี่ตอนนี้บอกมาว่าจะสามารถส่งให้เรายี่สิบรอบรอบละห้าร้อยเราบอกว่า ขอให้ประเทศที่เกี่ยวข้องเขารับก่อนเราถึงเข้ามาเราไม่ต้องการมาสร้างค่ายอพยพที่นี่นะครับเพราะนั้นถ้าจะให้เราเอาเข้ามาก็ต้องมีการตอบรับจากประเทศต่างๆอยู่ท่านรัฐมนตรีช่วยของจีนก็ไปตอนนี้ไปที่เนปิดอร์นะครับไปคุยกับรัฐมนตรีมหาดไทยของของพม่าของเมียนมาแล้วก็จะกลับเข้ามาซึ่งอันนั้นเนี่ยเขานัดผมแล้ววันจันทร์หน้าเนี่ยก็จะได้พบกันจะได้คุยมาตรการที่จะร่วมมือกันแต่ยังไงก็ตามผมยังยืนยันนะครับว่าเราต้องคำนึงถึงอธิปไตยของชาติเราส่วนความร่วมมือนั้นเป็นความร่วมมือร่วมกันของทุกฝ่ายที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากชายแดนที่เกี่ยวข้องกับหลายประเทศนะครับ มีอะไรไหม
อย่างอย่างจุดเนี้ยค่ะ มันจะมีสายหนึ่งที่ตอนนี้ยังหาเจ้าของไม่ได้ตอนนี้ไล่ไปถึงไหนแล้วอะ
ได้เป็นกิโลที่สามนะครับ
ฮะ ไล่ไปถึงกิโลที่สาม
มันมีสิบเจ็ดกิโลครับ
นะครับ ทั้งหมดมันเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดกิโลนะครับแต่ว่าถ้าหาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้เราก็ตัดเลย
อืม
เดี๋ยวก็กำหนดวัน
แล้วตอนนี้เราตัดแล้วครับแต่ว่าเราไปดูต้นตอครับ
อ๋อตัดแล้วโทษทีท่านท่านบอกตัดแล้วแล้วก็กำลังไล่สายเพื่อไปดูต้นต่อ
อืม
เพื่อจะแก้ปัญหาต่อ
ปอยเปตนี่จะมีการพัฒนาไปได้ถึงขนาดเป็นอย่างแม่สอดหรือจังหวัดตากไหมครับท่านรองครับ
ปอยเป็ดมาถึงฝั่งเขาเหรอ
หมายถึงว่าเรามาตรการเข้มข้นน่ะมันอาจจะพัฒนาไปถึงอย่างแม่สอดจังหวัดตากไหมครับ
เอ
ปอยเปตเราในภาย่ภาคหน้า
อบางอย่างก็คงเหมือนได้บางอย่างก็คงไม่เหมือนอย่างไฟเนี่ยผมดูแล้วผมประเมินขั้นต้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคผมคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาเขานะครับตัดไปก็คงจะมีบ้างบางส่วนก็ต้องไปประเมินนะครับแต่สัญญาณทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คิดว่าก็มีส่วนเยอะเหมือนกันเพราะว่าท่านดูท่านจะเห็นว่าตึกสูงข้างบนอยู่ตามแนวชายแดนติดกันนี่เลย ถ้า
ใกล้มากเลย
คนที่เก่งๆเนี่ยทำไม้กระโดดนี่ข้ามมาได้เลยนะก็ก็บันนิดเดียวท่านท่านดูท่านเห็นเนี่ยรั้วเนี่ยรั้วที่เขาทำอยู่เนี่ยที่ที่จะขอผมทำรั้วสูงอะไรเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แต่จะทำยังไงเดี๋ยวขอดูรายละเอียดอีกที
การการทำรั้วครับ
นะ
ท่านรองนายกมันมันอาจจะมีบางส่วนที่มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่
โอ้เราไม่เอาพื้นที่ทับซ้อนอยู่แล้วเออไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับเราก็ทำในอธิปไตยของเราส่วนพื้นที่ทับซ้อนเดี๋ยวก็ดูไว้ทีหลังนะครับเพราะมันยังเป็นปัญหาอยู่ ผมถึงบอกว่าเวลาเราจัดการปัญหามันไม่ง่ายเพราะมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเรื่องอะไรหลายอย่างเพราะพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยตั้งแต่แนวเหนือมาจนถึงกัมพูชาเนี่ยยังเป็นปัญหาที่ยังคุยไม่จบ แล้วก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ
ท่านครับสายสื่อสารที่ไม่ได้ตัด ถ้าเราตรวจสอบได้ว่าส่งไปที่ตึก ยี่สิบห้า ชั้นหรือ สิบแปด ชั้นนี่เราจะตัดไหม
ปิดเลยครับ
อ๋อก็แน่นอนปิดทันที ถ้ารู้ว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับตึกที่กระทำความผิดเราจัดการเลยแล้วก็คงต้องสาวไปถึงเจ้าเจ้าของสายหรือต้นต่อสาย ถ้าหากว่าเป็นของสายใดแล้วไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งที่เราได้บอกก็เราก็ถือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอ่ะ
อีก
ก็ต้องมาคุยกัน
สายที่ยังหาเจ้าของไม่พบอีกสิบสี่กิโลเนี่ยดูแนวแนวจากที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะไปอยู่ ไปถึงตึกฝั่งโน้นไหมคะ
อ๋อถึงครับเพราะเข้าไปกิโลหนึ่งครับเข้าไปข้างในในกิโลหนึ่ง
อะไรคะ อ่า
เข้าไปสองกิโล
กิโลใช่ไหมกิโลหน่อยครับ
หนึ่งถึงสองกิโลอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ชัวร์แล้วว่าว่าส่งไปทางฝั่งนู้น
แน่นอนแน่นอนเพราะสาย
แน่นอน
activate อยู่
มันไปฝั่งนู้นแต่ไปในจุดไหนเนี่ยเราขอตรวจสอบ
เอาล่ะเพื่อนๆนั่นก็คือเสียงสัมภาษณ์นะครับของทางเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐผมขอเนี่ยไม่ระบุว่าใครเป็นใครก็แล้วกันนะครับแค่อยากให้เข้าใจว่านะครับ ว่ามีการดำเนินงานจากทางภาครัฐแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูที่ฝั่งของเขมรเองนะครับก็มีการเดือดร้อนพอสมควรนะครับจนจะต้องออกมานะครับทำหนังสือนะครับแถลงให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้มีผลกระทบใดๆต่อประเทศกัมพูชานะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ออกหนังสืออย่างเป็นทางการโดยที่มีคำชี้แจงนะครับแล้วก็มีการบอกว่าจะดำเนินนโยบายหรือดำเนินการใดๆออกไปบ้างนะครับหลังจากที่ไทยตัดอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ปรากฏว่าหนังสือนี้นะครับ ก็แปลเป็นไทยมาแล้วเรียบร้อยนะครับเขียนที่พนมเปญเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะข่าวประชาสัมพันธ์นะครับกระทรวงไปรษณีย์และก็โทรคมนาคมขอแจ้งให้ประชาชนทราบว่าเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ของไทยนะครับและหน่วยงานปกครองท้องถิ่นของไทยได้มีมาตรการตัดสายใยแก้วนำแสงแล้วก็รื้อถอนเสาสถานีฐานของผู้ประกอบการโทรคมนาคมของไทยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วประเทศไทยซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นการกระทำของกลุ่มอาชญากรรม คอลเซ็นเตอร์ ตามแนวชายแดนในเรื่องนี้นะครับกทปสหรือว่าทางกระทรวงไปรษณีย์ของทางเขมรเนี่ยขอชี้แจงว่าการตัดบริการโทรคมนาคมจากประเทศไทยนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกัมพูชาแต่อย่างใดและไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในเมืองปอยเปตเนื่องจากประชาชนในเมืองปอยเปตดังกล่าวใช้บริการอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์จากผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตในประเทศที่ผ่านมากทปสนะครับได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีกับการติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคมอย่างผิดกฎหมายในจังหวัดเมืองและพื้นที่ตามแนวชายแดนเช่นการสร้างโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงในพื้นที่และข้ามพรมแดนโดยไม่ได้รับอนุญาตการติดตั้งเครื่องขยายสัญญาณบริการโทรคมนาคมอย่างผิดกฎหมายการติดตั้ง บี ที เอส ปลอม และการใช้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมอย่างผิดกฎหมายซึ่งให้บริการกิจกรรมของคาสิโนผิดกฎหมายการพนันออนไลน์และการหลอกลวงทางออนไลน์กทปสนะครับยังต้องชี้ให้เห็นด้วยว่าเพื่อให้มั่นใจถึงการใช้บริการโทรคมนาคมอย่างมีคุณภาพสูงและปลอดภัยกทปสจึงได้มอบหมายให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมของ ที อาร์ ซี สร้างและติดตั้งสถานีฐานมากกว่า ห้าพัน แห่งทั่วประเทศตั้งแต่ปี สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือตัวหนังสือนะครับที่เขาได้มีการชี้แจงให้กับประชาชนของเขาได้ทราบ อันนี้เป็นเรื่องของการตั้งข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมสงสัยนะครับ เพราะว่าเขาบอกในท้ายของจดหมายเปิดผนึกตัวนี้ว่านะครับ ได้มีการสั่งนะครับทางการเนี่ยได้มีการสั่งให้ติดตั้งเสาสัญญาณนะครับ พูดง่ายๆ ห้าพัน แห่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขมรเนี่ยได้มีการใช้เสาสัญญาณของไทยจริงนะ ไม่งั้นอยู่ดีๆมันจะมาสั่งให้ ตั้งสถานีนะครับโทรคมนาคมหรือเสาสัญญาณเนี่ย ห้าพัน แห่งในปีนี้ทำไมเพิ่งสั่งด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วถ้า เป็นการไม่ได้ใช้งานของไทยเลยเนี่ย คุณจะต้องมีการพัฒนาสิ่งนี้มาตั้งแต่ปีไหนต่อไหนแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผมว่าคำสั่งนี้เพิ่งออกด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยรีบติดตั้งสถานี ห้าพัน แห่งทั่วประเทศนะในปีนี้อะไรแบบนี้นะครับน่าจะรู้ข่าวแล้วว่าจะมีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าน่าจะรู้จากสายอะไรบางอย่างเนี่ยก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ได้สั่งนะครับให้มีการไปติดตั้งซะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากสำหรับประเทศที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยคือประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาสามารถสั่งแล้วทำได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีเงินหรือเปล่าแล้วทำไมถึงต้องใช้สัญญาณที่ไทยก่อนหน้านี้โดยที่ไม่ได้มีคำสั่งติดตั้ง นั่นก็หมายความว่าเขานั้นที่ใช้เพราะไทยเราเองนั้นมีสัญญาณ ห้าจี ที่ มีสัญญาณ ห้าจี นะครับที่มีความเสถียรมากๆเขาจึงต้องมาใช้ในสัญญาณของไทยนะครับซึ่งเราเคยเห็นแผนที่แล้วแหละเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับก็คือว่าแผนที่ที่จะเห็นมองว่า ห้าจี ของไทยนั้นมีสัญญาณครอบคลุมทั่วประเทศแต่ของเขมรนั้นไม่มีนะครับหรือมีเพียงแค่ตัวเมืองใหญ่น้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมว่าเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอ่าเอาล่ะนะครับเรื่องราวนี้นะครับก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ามีมาตรการใดๆหรือว่าทางเขมรจะตื่นตัวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆหากมีข้อมูลที่น่าสนใจอยากจะส่งมาให้ถ่ายทอดก็สามารถส่งมาได้นะครับภายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือว่าไปส่งในเพจก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาแล้วก็ไปท่องเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ